โดยรวมนะครับภาพระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางยาวก็ถือว่ายังค่อนข้างดีนะภาพระยะสั้นก่อนคือไตรมาส 4นะครับ same store ทั้งไตรมาสเนี่ย น่าจะบวกอยู่ที่ 15-16% นะครับ ถือว่าก็เรียกว่าสูงสุดในกลุ่มค้าปลีกนะฮะ แล้วประเด็นนี้ถ้ากรณีไม่รวมตัว collection หนึ่งคือ NCT Collection นะครับซึ่งขายสินค้า ให้แฟนคลับศิลปินเกาหลีเนี่ยซึ่งเปิดตัวตอนเดือน 10เนี่ยแล้วกระแสตอบรับดีมากเนี่ย ถ้าไม่รวม collection เนี่ยตัวออร์แกนิกของเขา same store ก็ยังบวกระดับ 10% นะครับก็ถือว่ายังสูงสุดในกลุ่มอยู่นะครับ ภาพรายเดือนคือดีทั้งเดือน 10 11 12 เลยนะครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้ same store เนี่ยมันเห็นโมเมนตัมที่ดีเนี่ยคือทั้งจากเรื่องของการปรับ display แล้วก็ปรับเฟอร์นิเจอร์ในร้านการดึงจุดเด่นของสินค้ามานะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ย เขามีสินค้าใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้ โดยรวมเนี่ย same store ของเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็พอถ้า same store ระดับนี้เนี่ย 15-16% รวมกับอีก key driver คือตัวเปิดสาขาใหม่ปีนี้ก็เปิดค่อนข้างเยอะ34แห่งเนี่ย ผมคิดว่าไตรมาส 4ของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ระดับที่ค่อนข้างดีมากนะเบื้องต้นเรามองไว้แถวๆสัก200ล้านนะบวก 32% year year แล้วก็บวกอีกประมาณ 80% QQ นะจริงประมาณการของปีนี้ของเราก็เริ่มมีเปิด upside หน่อยจาก Q4 ที่ค่อนข้างดีนะฮะ ภาพระยะกลางขึ้นเนี่ย ปีนี้เนี่ยแนวโน้มการเติบโตเป้าของเขาเนี่ย 15-20% ก็เป็นอะไรที่หวังผลได้นะเพราะว่าปีนี้เนี่ย same store ถ้ามองระดับปกติเนี่ย 3-5% แล้วก็ปีนี้สาขาใหม่เนี่ยยังเป็นเชิงรุกมากนะฮะปีที่ผ่านมาเปิด34ปีนี้จะเปิดเป็น40แห่งนะครับแล้วก็จะเริ่มมีไฮไลท์ตรงที่ว่าจะเริ่มมีสาขาขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อตอบรับการแข่งขันด้วยแล้วก็ที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นว่า พอมี Data ในข้อมูลในมือเยอะขึ้นเนี่ยอาจจะลองสาขาที่มันใหญ่ขึ้นนะครับซึ่ง สาขาใหญ่เนี่ยปีนี้จะเริ่มเห็นแล้วก็ บนเงื่อนไขการค้าที่ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าถ้าสาขาในห้างเนี่ยก็คือ ช็อปที่เขามีสาขาอยู่แล้วเนี่ยเขาปิด ตัว ช็อปข้างๆคือปิดไปทำให้ก็เหมือนกับว่า ในพื้นที่ตรงนี้เข้ามาต่อเนื่องกันเลยนะตรงนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นการจำกัดความเสี่ยงเพราะว่ามี Data อยู่แล้วนะครับแล้วก็สาขา Stand Alone นะครับซึ่งที่ผ่านมาเห็น track แล้วว่า ทำได้ค่อนข้างดีเนี่ยปีนี้จะมีสาขาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพราะนั้นโดยรวมก็คือปี 25เนี่ย ความคาดหวังเนี่ยก็คือเติบโตระดับ 15-20% ก็เป็นไปได้เลยนะครับขณะที่อีกอันนึงก็คือภาพของการแข่งขันซึ่งที่ผ่านมาตลาดกังวลนะผมมองว่า ตรงนี้เนี่ย การแข่งขันมันดูน้อยกว่าที่คาดแล้วก็ ตลาดน่าจะคลาย overhang ตรงนี้ได้นะครับโดยรวมเรา แนะนำซื้อนะครับ target price 64 บาท NDCF นะครับ
ครับก็เป็นภาพรวมนะครับที่คุณเม้งให้ข้อมูลกับเรานะครับ same store ไตรมาส 4ถือว่ายังดีต่อนะแล้วก็ถ้าฟังหลายๆมุมเนี่ยทางบริษัทก็ยังเตรียมที่จะพัฒนาในหลายๆด้านเนี่ยแบบต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าดู MOSHI เนี่ย ในหลายๆมุมเองเนี่ยผมคิดว่าผมมีโอกาสไปเดินเหมือนกันนะเขาก็ถือว่าจัดการหน้าร้านอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับทีนี้ ถามคุณเม้งนิดนึงนะครับว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องของ KKV ที่เข้ามาเนี่ย โดยภาพรวมๆเนี่ยตอนนี้มันกระทบมากน้อยหรือว่าจริงแล้วโดยรวมเนี่ยมันไม่ได้กระทบอะไรขนาดนั้นนะครับเทรนด์มันเป็นยังไงบ้างครับคุณเม้งครับ
ครับสำหรับ KKV ตอนนี้มี 6 สาขานะครับแล้วก็จริงๆ มี 6 สาขาเนี่ยมี อยู่ในห้างเดียวกับ MOSHI 5 สาขานะครับซึ่งที่ผ่านมา same store เนี่ยยังของ MOSHI นะฮะหลังจาก KKV เปิดแล้วเนี่ย ยังเติบโตในระดับ Double Digit นะครับแล้วก็ จริงๆก็สอดคล้องกับที่เรา ไปดูของทางคู่แข่งมานะพบว่าจริงๆยอดลูกค้าเนี่ย ต้องบอกว่าลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จักกับแบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะนะคนที่จะรู้จักคือนักลงทุนนะครับ สำหรับลูกค้าเนี่ยที่ผมไปดูมาส่วนใหญ่ก็คือสินค้า เขาจะราคาแรงกว่าของทาง MOSHI นะแล้วก็ พอลูกค้าไม่รู้จักแบรนด์เนี่ยสิ่งที่เขาทำได้คือ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อสินค้าแบบเล็กๆน้อยๆนะที่ผมเห็นหลักๆคือพวกสินค้าพวกขนมนะครับซึ่งสินค้าขนมเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าหลักของ MOSHI นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เรียกว่าตรงนี้เนี่ยการแข่งขันดูผลกระทบน้อยกว่าที่ตลาดคิดนะครับ
ครับก็ชัดเจนนะครับกับข้อมูลที่คุณเบงให้นะครับซึ่งผมคิดว่ามุมนี้นะเป็นอัพไซด์ที่ค่อยๆตามดูนะครับเพราะว่าตลาดกังวลไปล่วงหน้าพอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณอนุวัฒน์เช่นเคยนะครับหลายท่านถ้าเป็นแฟนคุณเบงก็กดตัว B ให้ก็ได้นะครับ B อาจจะหมายถึงได้หลายๆคนนะครับเราก็อาจจะมีชื่อที่ซ้ำอะไรกันบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ MOSHI นะครับ